ครับตบมือให้ท่านผู้ว่านิดหนึ่งครับ
ที่มาร่วมกันนะที่นี้นะครับมหกรรมข้าวราชบุรีคงจะ นำจังหวัดราชบุรี หนึ่งในประเทศนะครับ
พี่น้องเกษตรกรที่จะแข่งขันการดำนานะครับไปที่
จะถ่ายรูป จะถ่ายรูป ไม่ต้องน้ำแล้ว ไม่ต้องน้ำ พอแล้วพอมันแห้ง
โดนทันทีเลยอ่ะตกทั้งงานเลยแหละ เร็วเกือบถึงหลักแล้วเร็ว